ก็คือมันจะหนัก ยังเขาบอกว่าเป็นบ้านเขา
คือเพื่อนๆเป็นไหมคะ สงสัยนะคะ เวลาเราติดหวัดติดโรคมาเราก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ เราไปติดที่ไหนมา พอดีว่าเราเป็นคนถ่ายวิดีโอนะคะ มันก็จะมีข้อมูลไว้ เราก็เลยย้อนมาดูกันนะคะ ว่าเราไปไหนมาบ้าง คือหลังจากเลิกงานวันที่ 14 นะคะ เราก็ไปเดินไปปิกนิก แถวบ้านเพื่อนมานะคะ วันที่ 14 เราตรวจจมูกนะคะ 11 ถึง 14 ตรวจจมูกทุกวันนะคะ ทำงาน หลังเลิกงานนะคะ หลังเลิกงานไปปิกนิกแถวบ้านเพื่อน เสร็จแล้วเราก็มาเดินซื้อของในเมืองต่อนะคะ ตอนเย็นนะคะ มาเดินซื้อของในเมืองต่อ ในเมืองก็คนเยอะนะคะ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยติด ไม่ค่อยปิดจมูกกันนะคะ ในเมือง วันที่ 14 นะคะ 14 เราก็เที่ยวคุ้มเลยค่ะ ทำงานเลิกไม่ได้พักนะคะ ไปนั่งดื่ม นั่งทานข้าวกลางทุ่งกับเพื่อนนะคะ ก็ทำคลิปออกไปแล้ว ก็ได้พักผ่อน กลับมาจากเพื่อนก็มาซื้อของต่อนะคะ มันก็เป็นอะไรที่น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็กลับบ้านเย็นนะคะ ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ วันที่ 14 ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ มานั่งย้อนหลังดูนะคะ คิดไปเองนะคะว่าวันที่ 14 เราออกไปช่วงตอนเย็นนะคะ แวะซื้อของ ผู้คนไม่ได้ปิดจมูก ถ้าเราติดเราอาจจะติดตอนวันที่ 14 ก็ได้นะคะ แต่วันที่ 14 ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ วันที่ 14 ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ วันที่ 15 นะคะ เป็นวันหยุดนะคะ ก็ไปเดินสวนสาธารณะปกติค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะคะ วันที่ 15 ค่ะ
ใช่ผักเสี้ยนไหม มันแบบมีขนขนนิดหน่อยอะ ที่ต้น ใช่ไหมนะ เดี๋ยวต้องไปถาม คุณแดงอินแลนด์แล้วเนี่ย ใช่ผักเสี้ยนไหมคะเนี่ย
ช่วงตอนนี้นะคะก็เป็นวันที่15นะคะ ก็ถ่ายดอกไม้ไปเพลินๆนะคะ อาการก็ไม่มีอะไรนะคะ อาการปกติดีช่วงนี้ ไม่มีอาการ ของการเป็นโรคหวัดนะคะ วันที่15นะคะ ตอนบ่ายเราก็รู้สึกปวดหัวนะคะ ปวดหัวนิดหน่อย แต่ไม่เป็นหวัดนะคะ เราก็ไม่คิดอะไรนะคะ ก็วันที่15นี่แหละค่ะ หลังจากบ่าย2โมงบ่าย3ได้ ก็รู้สึกปวดหัวนะคะ ตอนใกล้จะกลับบ้าน ก็คิดว่าเป็นหวัดปวดหัวธรรมดาค่ะ เพราะเป็นบ่อย วันที่16นะคะ 15 16 ไม่ได้ตรวจจมูกนะคะ วันที่16ก็เริ่มเป็นหวัดนะคะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนเดิมมาช่วยเพื่อน ตั้งใจจะไปวัดกันนะคะ ทำบุญสงกรานต์ปั้นขนมบัวลอย ก็มาปั้นกัน แต่ก็ว่าเป็นหวัดนะคะ เราก็ใส่ถุงมือล้างมือ ปิดจมูกนะคะ ทำขนมกันช่วยกัน เพื่อนๆก็ปลอดภัยทุกคนนะคะ ตอนนี้ สามีที่บ้านก็ไม่ติดนะคะ ทุกคนรอบข้างก็ปลอดภัยดีนะคะ ตอนนี้ ก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ใกล้ๆรอบตัวเรานะคะ สรุปคนรอบข้างตอนนี้ก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ เราก็เลยอดไปวัดเลยค่ะ เสียงก็จะแหบประมาณนี้นะคะ อาการรู้สึกไม่สบายตั้งแต่วัน